สวัสดีค่ะ พวกเราโซเฟียฮาวาพากินพาเที่ยว
วันนี้พวกเราสองคนจะพาไปกินพาไปเที่ยวที่ไหนโปรดติดตามกันด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปชมคลิป ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถามโซเฟียวันนี้จะไปไหน
เฟียวันนี้เฟียจะไปไหน
ไปทะเล
ทะเลไหนอะลูก
ทะเลหมอกทะเลหมอก
เลมอ
ไปดูวานวานเกยตื้น
เอาร้องเพลงเอ๊ะร้องเพลงดิ
อ๋อจะไปเล่นสวนน้ำหรอก็ไม่บอก
สวนน้ำนี่มันปิดอยู่
รู้กันเนี่ย
เอาไม่ไม่คุยเลยอ่ะจะไปไหนก่อนเนี่ย
จะไปเที่ยวก่อน
เที่ยวไหน
สวนน้ำวานา นาวา แล้วก็ไปสวนนงนุช
จะไปสะพานนะ
แล้วก็ไปทะเล
คุณจะไปหัวหินก่อนเหรอที่คุณพัทยามานั่งเรือเฟอร์รี่ไปเลย
เดี๋ยวพูดเอาเอาเอา
กระดอ
ส่วนไม่ไม่ไปวานาก็ได้ไปสวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์ก
ร้านนั้นมันก็
อ๋อไปเที่ยวไหม
เราไปเที่ยวเปล่า ดูดิวะ
มองกล้องเร็ว
ตกใจ
เอาน้ำแข็งมาดิ
คนขับจะไปไหนคะวันนี้คนขับ
วันนี้โซเฟอร์คนขับก็จะพาไปจุดแรกนะครับ ที่ แหลมปู่เจ้าครับ
สมิงพาย
จุดชมวิว ที่สวยที่สุดที่ในสัตหีบนะครับ บนนั้นก็มี กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ประมาณนั้นแหละครับ ที่ที่สองเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ คิดอยู่ครับจะพาไปไหน เอาหน่อยดอดูลิงเนี่ยฟาริดาดูลิงเร็ว เร็ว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 ดูลิงเร็ว
หมากับลิงมันเข้ากันได้
ดูอ่ะ
เออ
นี่เต็มนี่ฝั่งนี้ด้วยนี่ฝั่งนี้
มีลูกด้วยตรงนั้นน่ะคนให้อาหารมันอ่ะ
เป็นเจ้าพ่อนะอย่าไปยุ่งกับเขานะเขาเจ้าของพื้นที่นะ เนี่ยถ่ายไปข้างหลัง
เต็มเลยเนาะ เต็มเลยเนาะ
โอ้ไม่ไง
เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้
นู่นนู่นลิงข้างหน้านู่น
ลิงอีกแล้วอ่ะ
ไอ้นี่ชอบโดดเดี่ยว
อะไรนี่ตัวเดียว
เอาดูกันก่อนมั้ยล่ะอ่ะเปิดกระจกดูกัน
เดี๋ยวมันก็ปีน
เฮ้ยนี่นี่นี่ลิงแก่ลิงแก่นะลิงแก่นะ
มันรออยู่เนี่ย
ลิงแก่
ไม่มีลูกไม่มี
ไม่มี
รอรอกินยา
อ่ะคุยกับกล้องหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ก็
นะ
จะพูด
จะไปไหน ไปเที่ยว เดี๋ยวจะไปไหน
ไปหายเบิ้ม
เที่ยว
ตอนนี้นะครับจะพาเด็กๆนะครับ
ไปนู่น
ขึ้นไปที่จุดชมวิวแหลมปู่เจ้านะครับผม
สมิงพาย
ชมวิวน่าจะสวยที่สุดในสัตหีบนะครับครับ
นะครับครับ เรา
ส่วนโซเฟียก็ลุ้นอยู่ว่าจะถึงชายหาดเมื่อไหร่ครับอยากจะเล่นทรายเต็มที่แล้วนะครับ ใช่ป่ะโซเฟีย
ใช่
นะครับ ครับ
จะเขินทำไม
อ๋อ ยิ้มหวานก่อน
ลูกลิงไม่ใช่
ยิ้มหวานก่อน
ลูกลิง
อันนี้นะคะโชเฟอร์ พาไปทุกที่
มาวันอาทิตย์รถค่อนข้างติดนิดนึงนะครับบน แหลมปู่เจ้าทางขึ้นแหลมปู่เจ้ารถจะค่อนข้างติด ขนาดฝนตกนะเนี่ย เดี๋ยวรอพอดีแหละรอฝนหยุดตกเด็กเล่นน้ำได้พอดี
ยามแซงคิว
นี่พอเรามาถึงนี่เรานี่เราใกล้ถึงบ้านแล้วนะอีกนิดนึงก็ขึ้นสะพานปู่เจ้า
เจ้าสมิงพายนะ
ตลกอ่ะกีตาร์ เอ้ยลิงกินอีจัน
ครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับแหลมปู่เจ้าครับไปชมวิวสวยๆกันครับ
กระดกเป็นพรีเซนเตอร์เลย
ครับ วันนี้ครับ กระโดดเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ
ให้ฟาริดากระดกอิจิตันบ้างดีกว่า
นู่นนู่นนู่น
ฮะเฟีย มันกระโดดเป็นเออมันกระโดดเป็นพรีเซนเตอร์เลยป่ะ
ลิงกินแม่นี่
ฟาริดา ไปนู่นไปดูวิวไป ไปดูวิว วีวี นี่ก็มาดูเงื่อนกันนะครับ เงื่อนอะไรเฟียเฟียอ่านดิมีเงื่อนอะไรมั่งลูก
มันไม่ได้บอกว่าเงื่อน
เงื่อนอะไรมั่งเดี๋ยวดิ
เงื่อนตาไก่
เออนั่นน่ะผูกต่อกะอะไรเนี่ย
ขบฟัน
อ่า
มันไม่เห็นมีเงื่อนที่ต้านเรียนเลย
ฟัน
เงื่อนอะไรลูก
เนี่ย เนี่ย
เงื่อนสอดสร้อย
ถูกสอดสร้อย
อืม
ใช่อันนี้แหละที่เรียนแบบว่ามัน
เอออันนี้ได้
เออ
เงือก
เงื่อน
เงือก
เงื่อนกรอก ปากขวด
เออ เงื่อนอะไรเงื่อนตะไคร่
ใช่
ผมเช็ดเท้า
ถูกย่าแก่เอ้ยถูกยายแก่
เดินระวังน้ำนะยกขางเกงขึ้นมั่งแม่งขี้มันผสมขี้ เยี่ยว
ไปทุกไอ้นั่นใช่ไหม
อืม
เห็นแล้วนึกถึง
นี่เรามาเดินดูเรือจำลองนะฮะ พาเด็ก
ขอห่างออกไปจากที่ก่อน
สวยดีนะ
ได้กลับไปสักลำเนาะ
ไม่เลยสบาย
ๆไปวางไว้ที่บ้านนะสวยนะ เรือมงกุฎราชกุมารนี่
นี่อยากได้อันเนี้ย
เรือหลวง
อืม เฟียระวัง
อยากได้อันนี้
อันเนี้ยใหญ่
เรือจักรีไงอันนี้เรือจักรีนะลูกเบศ จะจำลอง นี่ก็พาฟาริดานะครับมาเที่ยวชมวิวที่ จุดชมวิวนะครับ
ยืนอยู่เหรอ
ฟาริดาฟาริดา ฟาริดาสวยป่ะลูก บ๊ายบายสวยเปล่าเอาบ๊ายบายอยู่นี่ใช่ไหม อยู่นี่ใช่ไหม อ่าชี้อ่านู่นหนูชี้ไปนู่นเด็
เสี่ยวลูก
เป็นไงโซเฟีย เป็นไงสวยป่ะ
สนุกมาก
อะ
สนุกมาก
สนุกมากเลยใช่ไหม
แต่อยากไปทะเลมากกว่า
เดี๋ยวดิเดี๋ยวก็ไปเนี่ยลงไปไปกินกาแฟก่อน
สวยมากเลย
อืม เนี่ยสู้พีพี ไม่ต้องไปไม่ต้องไปพีพีไปซีวิลันนะ
เดี๋ยวลูกโต เล่นเล่น ตกลงมาแล้ว ไม่คิดว่าคนอื่นถามบ้างเหรอ อย่างสมมติว่าย่าอย่างเงี้ย ย่าชอบบอกว่าพี่นิ่มมายืนถ่ายบัตรประชาชน
เออมึงพูดกูก็พูดว่า
อะไรเหรอ
เห็นป่ะเห็นป่ะ
พูดได้เองปะยืนถ่ายรูป
อะไรอ่ะ
เที่ยวจุดชม ตอนนี้นะครับเราก็จะมุ่งหน้าไปที่ ศูนย์พันศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะครับ ที่ สรฟนะครับผม ครับเราก็พาเด็กๆนะครับมาดูเต่านะครับศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลสรฟนะฮะ ตอนนี้ก็
ตัวเต่าไป
วันนี้เราพามาไหนครับ
เต่า
ฮะ
ดูเต่า
ที่ไหน
ไม่รู้
อ่านดิอ่านนั่น
ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล
อ่า อ่าเห็นไหม ชี้ด้วยชี้ อ่า นะครับ เราก็มาอยู่หน้ากันที่หน้าที่ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะครับ ดูชี้ดิ เต่าอะไร นี่เขาเรียกเต่าทะเล สายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ฮะ
หัวขาว
เออ นี่ พันธุ์เต่าครับเต่าว่ายฮะ
เต่าทะเลว่ายน้ำ
อืม
อันนี้น้ำทะเลหรือน้ำจืด
น้ำทะเล เขาเอาขึ้นมา น้ำทะเล นู่นไปดูตัวใหญ่
บ่อที่ว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอนุบาลเต่ามีปะ
นู่นอยู่นู้นนู่นนะนู่นไงโรงอนุบาลเต่าอยู่นู่น
เอา เต่าทะเล
เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุก
เป็นเป็นไงบ้างเต่ามันเป็นยังไงไหนบอกดาดิ
เต่ามันว่ายน้ำไม่หยุดเลย
หืม
เต่ามันว่ายน้ำไม่หยุดก็หัวขาด
ไปดูอะไรล่ะ
ดูเต่า
ไหนไปดูตรงไหนบอกเขาด้วย
เต่า
ไหนไหนเขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่า
เรียกว่าอะไร อ่า เรียกว่าอะไร
โรงอนุบาลเต่า
เต่าอะไร
โรงอนุบาลเต่าทะเล
อ่านให้หมด
โรงอนุบาลเต่าทะเลศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือสัตหีบ
สวยงามไปชี้ไปชี้ เออไปพาไป
ยังไม่ได้เล่นนะ
ชี้
เต่าปะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งไอเท่าไหร่กี่เดือนอ่ะนะ
สองถึงสามเดือน
กับสองถึงสามเดือน
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวนี้เล็กสุด
เปีย เต่าอะไร เต่าอะไร
เต่ากระ
พูดดัง
เต่ากระ
ๆอืม
เต่ากระ
อายุเท่าไหร่อายุกี่เดือนอ่านให้หมด
อายุสองถึงสามเดือน
อ่า
อายุหนึ่งถึงสองปี
อืม
ตัวใหญ่ไหมลูกใหญ่
แต่ไม่สามถึงสี่เดือนมันเล็กกว่า
นะ
ทำไมสามถึงสี่เดือนมัน
เล็กเดียวอายุต่างกันเนี่ยมันก็ต้องเล็กเป็นธรรมดาใช่ไหม ใช่ป่ะ
อะไรต่อ
อันนี้นะคะก็จะเป็น เต่าตะหนุอายุห้าถึงหกเดือนนะคะ
อืม อ๋อหกเดือนเหรอลูก ว่ายมาหาโซเฟียเต็มเลย
นี่ดูพี่ตาพี่ตาพี่ตาแม่เต่า เต่าตะหนุอายุหกถึงสิบเดือน
หกถึงสิบเดือนตัวใหญ่ไหมคะ
ตัวเล็กๆอยู่ กลางกลาง ชมคลิปจบแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย